ผมยาวครับ น่ารักดี ผมยาวครับ เพราะว่าดูเซ็กซี่ดีครับ
เซ็กซี่ขนาดไหนครับ
มากครับ
ประมาณข้างหลังได้ไหมครับ
ยอดครับ
ก็ชอบผมยาวมากกว่าครับ
อ่าทำไมครับผม
ก็น่ารักดีครับผมผมสั้นครับ
เพราะเพราะอะไรครับ
ชอบผมยาวฮะ
นี่ครับผมยาว
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเวลาผมยาวเสร็จปุ๊บใช่ไหมเวลาเรามองมันก็แบบดูแบบดูเปรี้ยวฮะ
ครับผมสั้นเพราะอะไรครับ
ผมสั้นมันดูปราดเปรียวดีอะครับ
เปรียว
ปราดเปรียว
เอา
มัน
โอเคครับ
มันดูมันดูแรงๆดีครับน้องผู้หญิง
ถ้าผู้หญิงเปรี้ยวๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็ชอบชอบชอบผมยาวครับเออ
เพราะเพราะเพราะอะไรคะเพราะ
ครับรู้สึกว่าเซ็กซี่มากๆเลยครับ เห็นแล้วรู้สึกว่าอยากจะขับรถมากๆนะรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการขับรถ
แบบข้างหลังนี้ได้ไหมคะ
ขอบคุณมากครับเขินจริงๆเลยครับ
ชอบผมสั้นมากกว่าเพราะดูสปอร์ต ก็สวย
ผมยาวครับ
ทำไมครับ
เอ่อดูเซ็กซี่ดีครับ
ก็ผมยาวครับ
ทำไมครับผม
เวลาสะบัดผมมันดูมีอารมณ์
<laughs>
ผมสั้นครับ
อ้าวทำไมครับผม
มันดูน่ารักกว่าครับ